ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ อยากจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับลักษณะงานอะไรที่ทำ work from home ได้บ้างนะคะ คือวันที่ 1 กรกฎาเนี่ย การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยประกาศให้คนกลับมา ทำงานแบบเต็มรูปแบบแล้วว่าไม่มี work from home แล้ว แต่ว่ามีการติดใจก็คือว่า คือพี่ก็ยังชอบเลยนะ ในส่วนที่เราไม่ต้องเดินทางนะคะ ในส่วนที่เราไม่ต้องเดินทาง แล้วก็มันมีการได้ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนมีความเป็นไปได้นะว่างานบางส่วนมันสามารถที่จะทำ work from home ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามันทำได้จริงนะ มันก็จะเกิดการลด cost เกิดขึ้นนะคะ หรือว่าถ้ามันมีโควิดรอบ 2 รอบ 3 หรือมีระลอกอื่น ๆ หรือมีเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรเนี่ย ถ้าเราสามารถที่จะวางมาตรฐาน เกี่ยวกับเรื่องการทำงาน work from home ได้นะคะ ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยเขาก็ไม่รีรอนะคะ เขาก็เริ่มที่จะขอความเห็นนะคะ ขอความเห็นว่า จะมีงานประเภทไหนบ้างที่จะสามารถทำ work from home ได้นะคะ แล้วมันจะต้องมีเรื่องอะไรสนับสนุนบ้างนะคะ ซึ่งตรงนี้เขาก็ปูมาให้แต่ละหน่วยงานให้ตอบคำถามนะคะ ซึ่งพี่กิฟก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เป็นผู้บริหารระดับกลางนะ ก็จะต้อง คือดูแล ผู้ปฏิบัติงานในกองโดยตรงนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็จะมีความรู้ดีเกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ยว่าเอ๊ะงานไหนที่จะทำ work from home ได้หรือทำไม่ได้นะคะ แต่อันเนี้ยพี่ไม่ได้มองที่งานของตัวเองอย่างเดียวนะ ก็คือว่าพี่เสนอแนะไปว่างานลักษณะไหนที่ทำ work from home ได้นะคะ ก็มีอันแรกเนี่ย ถ้ามันเป็นงานที่เกี่ยวกับการกรอกข้อมูลนะคะ คือกรอกฐานข้อมูลอย่างเดียวเลยเป็นงาน routine กรอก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 อัตราเงินเดือนกรอก ฐานข้อมูลของอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ย สื่อสารอะไรอย่างเงี้ยไอ้ตัวเนี้ย มันสามารถที่กรอกที่แอปที่บ้านได้นะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย หรือการอัปเดตข้อมูลนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยพี่มองว่ามันทำที่บ้านได้นะคะ ส่วนที่ 2 ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาซอฟต์แวร์และแอปพลิเคชันอย่างที่รู้อยู่แล้ว ปกติอ่ะคนทำซอฟต์แวร์แล้วก็ทำอยู่บ้านอยู่แล้ว นะไม่จำเป็นที่จะต้องมาเช็คเวลาเข้าเวลาออกบางทีเขา in เขาทำงานทั้งวันทั้งคืนเลย แล้วบางวันเขาก็หยุดพักไปเลยตรงนี้นะคะ แล้วมันก็มี พวกที่เป็นฟรีแลนซ์เนี่ยทำในลักษณะที่ work from home อยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ทำได้นะคะ งานที่ 3 ก็คืองานเขียนแบบนะคะ ถ้ามีการตกลง agreement กันอย่างดีเนี่ย มัน แล้วเหมือน มีการคุยกันนะคะทางออนไลน์เนี่ยบอก scope ของงานหรือว่าบอกชิ้นงานถ่ายรูปส่งไปให้เนี่ยการเขียนแบบนี้ก็ย่อมทำได้นะคะทำที่บ้านได้ก็คือ สามารถทำที่บ้านได้ ทีนี้ถ้าส่วนที่ 4 คือเป็นงานออกแบบนะคะ งานออกแบบในลักษณะนี้พี่กิฟยังมองว่ามันยังทำได้ไม่ทั้งหมด 100% นะ แต่ว่างานออกแบบอะไรที่บางอย่างที่มีขอบเขตงานที่ชัดเจนและวัดผลเป็นชิ้นงานได้ อย่างเช่นงานออกแบบสถาปัตย์นะคะ พอรับ requirement มาแล้วกลับไปออกแบบที่บ้าน วาดแบบที่บ้าน หรือว่างานออกแบบ ชิ้นส่วนทาง engineering อะไรบางอย่างนะคะ ที่มันต้องใช้สมาธิแล้วมัน take time ใช้เวลาเนี่ย แล้วถ้ามันมีกรอบเรื่องของ ข้อมูลที่ชัดเจน เรื่องของ requirement ที่ชัดเจน ตรงนี้พี่กิฟมองว่ามันทำได้นะคะ ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเป็นงาน operator และงาน call center อันนี้ชัดเจนมากนะคะ อย่างเช่น เดี๋ยวนี้มันก็มีการทำ ออนไลน์อยู่แล้วสำหรับระบบ operator และ call center บางที เราโทรไปเนี่ยบางที operator อาจจะไปนั่งอยู่ที่อื่นเพราะเทคโนโลยีมันช่วยเทคโนโลยีมันช่วยได้นะคะ แล้วอย่างเราจะสังเกตบางทีบริษัทที่อเมริกาอย่างเงี้ยนะคะ เขาจะ outsourcing ในส่วนที่เป็น call center นะคะ เป็น operator หรือเป็นพวกที่หาข้อมูล ทั่วโลก หรือว่าส่งเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเซลล์เกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยทั่วโลกเนี่ย เขาจะ outsource ไปให้คนในอินเดียบ้างนะคะ ในมาเลเซียบ้าง คือประเทศที่พูดภาษาอังกฤษได้ดี แต่ว่า ค่าแรงเขาถูกกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยงานประเภทแบบนี้มันเกิดขึ้นมานานแล้ว แล้วก็มันมีแนวโน้มแหละที่ว่า มันทำ work from home ได้แน่นอนแต่ว่าเราก็ต้องมีอุปกรณ์ให้เขานะคะ ซึ่งตรงส่วนเนี้ยเผลอๆในอนาคตนะ งาน operator และ call center มันอาจจะถูกทดแทนด้วยระบบ AI ระบบ machine เยอะขึ้นนะคะ อาจจะมีระบบนี้เข้ามาแทนที่เยอะขึ้นนะคะ ซึ่งในเพจเนี่ยพี่กิฟก็พยายามที่จะ <laughs> เพราะกิฟชอบเรื่องนี้เพราะว่าพี่กิฟทำออกแบบระบบ voice มาก่อน ระบบสื่อสารที่ใช้เสียงมาก่อนนะคะแล้วก็ดูแลเรื่องของการ set up ระบบ call center เนี่ยมาก่อน เพราะฉะนั้นก็เลยมีความสนใจเฉพาะทางด้านนี้เยอะนะคะ ว่า จาก voice มาส่งเป็นภาพนะคะ มาส่งเป็น text เป็นอะไรอย่างเงี้ย มันมีวิวัฒนาการของมัน งั้นเป็นความสนใจพิเศษของพี่กิฟเองนะคะ ค่ะแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คืองานประชาสัมพันธ์นะคะ งานสื่อสารมวลชนผ่านระบบออนไลน์ค่ะ พวกนี้ก็ทำสื่อออนไลน์นะคะ ทำสื่อประชาสัมพันธ์ทำโปสเตอร์ทำอะไรอย่างนี้ ให้ข้อมูลผู้คนต่างๆนะ มันผ่านเว็บ ผ่าน web base ผ่านแอปพลิเคชัน ผ่านโปรแกรมไลน์พวกนี้มันทำออนไลน์ได้นะคะ งานทะเบียนและงานสวัสดิการงานทะเบียนและสวัสดิการนะจริง ๆ แล้ว ถ้าเป็นการกรอกข้อมูลเป็นการแบบเราคีย์ หรืออะไรอย่างเงี้ย มันสามารถที่จะ ส่งข้อมูลออนไลน์ไปให้งานทะเบียนและงานสวัสดิการเขาทำแล้วก็เขาส่งปริ้นออกมาให้ก็ได้ หรือว่าส่ง ถ้าต้องการต้นฉบับจริงเขาก็จะส่งเมล นะคะมาให้ คนที่ต้องการปลายทางก็ได้ หรือว่าใช้เป็น electronic document ในการที่จะ เป็นหลักฐานตรงนั้นก็ได้นะคะ เพราะว่าอีกหน่อยเนี่ย ในโลกใบนี้คงจะกระดาษเริ่มหมดไป เพราะฉะนั้น electronic document เนี่ยมันก็สามารถที่จะยืนยันเอกสารสำคัญเหล่านี้ได้นะคะ ในอนาคตอันใกล้นะคะ แล้วก็ งานขายนะคะงานขายก็อย่างที่เราเห็นนะบน Facebook บน LINE อ่ะขายได้ทุกอย่างนะคะ งานขายก็จะมีแบบ วันหนึ่งก็ต้องแบบออกมาไลฟ์ขายให้ได้ 3-4 ชิ้น 3-4 ไลฟ์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็กำหนดยอดขายไปสี่อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ติดต่อลูกค้าผ่านทางมือถือได้ ผ่านทางไลน์ผ่านทางอะไรได้นะคะ เพราะฉะนั้นงานขายเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่น่าจะทำได้ แล้วก็งาน consult นะคะ ก็ <laughs> คือให้ consult อ่ะ ให้ consult เนี่ยมันก็คือ ให้คำปรึกษานะคะเป็นที่ปรึกษานะคะ อย่างลักษณะพี่กิมเนี่ยเป็นผู้บริหารด้วย แล้วก็ในตัวเองก็ต้องให้การ consult งานกับ เพื่อนร่วมงานด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้บาง part ก็น่าจะทำจากที่บ้านได้นะ <laughs> ถ้ามีเวลาแบ่งเวลาชัดเจนว่าเออนี่บริหารนะ อันนี้ทำ consult นะหรืออะไรเงี้ย หรือถ้ามันสามารถที่จะจัดคิวงานได้นะคะ นี่ก็มองว่ามันทำได้นะคะ ทีนี้หลักเกณฑ์ในการเขาถามมาต่อว่าหลักเกณฑ์และแนวปฏิบัติในการทำ work from home ควรจะต้องมีอะไรบ้างนะคะ เรื่องแรกที่เสนอไปบอกว่ามันต้องยืดหยุ่นเรื่องการลงเวลางานนะ ไม่ใช่ work from home อยู่ที่บ้านแล้วก็ต้องแตะบัตร8โมงออก4โมงนะคะ จริงๆแล้วมันสามารถที่จะยืดหยุ่นเวลาได้นะ ขอให้มันวัดเป็นผลตัวชิ้นงานออกมาให้ชัดเจนได้นะคะ หรือว่าสามารถที่จะทำงานบางส่วนที่อย่างเช่นซอฟต์แวร์เนี่ยเขาไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ เหมือนเข้างานให้ตรงเวลาเพื่อ ที่จะต้องทำงานให้มันตรงกับเวลาของคนอื่นน่ะแต่ว่าถ้าแค่เขามีงานมีเวลา overlap หรือว่ามีการส่งข้อมูลนอกเวลาที่เขาเช็คก็ได้เนี่ย แต่ว่ามันวัดออกมาที่ชิ้นงานอะมันก็ไม่มีความจำเป็นต้องตรงนี้เพราะว่าเราทำงานเนี่ย anywhere anytime any place any device อะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมันทำให้มันเกิดความยืดหยุ่นนะคะ แล้วก็พอคนเรามันมีความเป็นอิสระมากขึ้นในเรื่องของเวลาทำงาน มันก็จะเกิดแบบ ความคิดสร้างสรรค์หรือว่าการจัดการการบริหารการจัดการ ในเรื่องต่างๆได้ดีขึ้นนะคะ ในส่วนถัดไปก็คือว่าเรื่องของการ เรื่องนี้สำคัญเพราะว่าตอนนี้ พี่พยายามผลักดันนะว่าการนัดประชุมอ่ะมันไม่ควรจะต้องมันควรจะต้องมีการ schedule กันก่อนนะคะพอ schedule เสร็จแล้วถ้าใครถูก schedule การประชุมแล้วอ่ะ มันไม่ควรจะมีการประชุมซ้อนเนี่ย คือถ้าเราก็ไม่ควรจะแบบประชุมซ้อนแล้วให้คนอื่นเข้าแทนอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะต้องยึดถือ schedule ตาม calendar ของเราเลยว่ามีการถูกนัดไว้อย่างนี้ถ้าคุณต้องการเราจริงๆนะต้องการคนเนี้ยเข้าร่วมจริงๆควรที่จะ นัดเวลาเราเลื่อนเวลาได้การทำเนี่ยทำให้ความเครียดมันน้อยลงแล้วทำให้เราสามารถที่จะบริหารจัดการเวลาประชุมได้อย่างมีประสิทธิภาพจริงๆนะคะ ควรจะต้องกลับมาซีเรียสและจริงจังในเรื่องนี้นอกจากนั้นเนี่ยยังควรจะต้องให้เกิดแบบ สามารถที่จะ schedule วันลาได้นะคะสมมติว่าอยากจะลาพักผ่อน อาทิตย์นี้หรืออะไรเงี้ยพอเรา schedule วันลาเลยมันต้องไม่มีการนัดประชุม เรา นะคะ ถ้ามีการอนุมัติแล้วเนี่ยมันควรจะต้องไม่มีการแบบมาเรียกประชุมในระหว่างที่เกิดการลาเพราะฉะนั้นทุกคนถ้าเกิดบริหารจัดการในเรื่องนี้ได้งานด่วนงานสำคัญก็จะต้อง รีบเร่งเรียกนะคะเรียกมาถ้ามันไม่สำคัญจริงๆมันรอได้หรือแม้กระทั่งว่ามันสามารถที่จะขาดประชุมได้ในบางส่วนแล้วก็โน้ตหมายเหตุไว้ว่าไม่ได้เข้าประชุมเหตุผลเพราะว่า ตืดๆลาบ้างติดประชุมอื่นบ้างแต่สามารถที่จะส่งงาน ผ่านออนไลน์นะคะการที่เราจะเข้าไปประชุมโดยแค่ให้มีคนครบองค์ประชุมอ่ะมันไม่ได้ทำมันไม่ได้เป็นนัยยะที่หมายถึงว่าจะงานมันจะสำเร็จนะ มันแค่แบบเหมือนมีตัวแทนเข้าแล้วก็เหมือนมีคนไปพูดแทนคนนี้แล้วก็เหมือนกับเป็นข้ออ้างว่าแบบเอ้าก็มีตัวแทนเข้าแล้วสิเข้าแล้วนี่อะไรอย่างเงี้ยทั้งก็คุณไม่ค้านอะไรนี่พอคุณไม่ค้านอะไรอ่ะ ก็ต้องรับทำตามแบบนี้สิคือ มันเป็นอะไรที่แบบมันแบบมันไม่มีเหตุผลน่ะนี่มองอ่ะเพราะว่าเราอยู่หน่วยงานเดียวกันน่ะการที่จะแบ่งงานหรือแต่งงานให้ใครหรืออะไรทำหรือว่าให้หน่วยงานไหนทำมันต้องอยู่ based on agreement ร่วมกันและเหตุผลเป็นเหตุเป็นผลนะคะหรือว่าผู้บังคับบัญชา assign มันไม่ใช่แบบว่าเหมือนประชุมแล้วเกิดความเพลี่ยงพล้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุณเอางานไปทำสิเอาคุณไม่ defend เองอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าคุณก็ต้องส่งตัวแทนไปสิเผื่อป้องเผื่อกันอะไรอย่างเงี้ย นะคะตรงนี้พี่แบบมองว่าถ้าเราทำเรื่องของการ schedule การประชุมแล้วก็ ให้มันเป็นวัฒนธรรมขององค์กรเลยของหน่วยงานเลยนะคะ เรื่องการลาเหมือนกันนะคะสุขภาพจิตของคนทำงานมันจะดีขึ้นมากความเครียดมันจะลดลงนะคะแล้วก็พอสิ่งเหล่านี้ลดลง productivity มันจะเพิ่มขึ้นแล้วก็ cost ค่าใช้จ่าย ในเรื่องที่เวลาที่เราไป spend time ในการประชุมเนี่ย หรือว่าค่าใช้จ่ายเรื่องของการรักษาพยาบาล การเจ็บป่วยอะไรเงี้ยมันจะลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยอันเนี้ยพี่กิฟเชื่อมั่นมาก ถ้าพี่มีเวลาพี่จะไปหาหลักฐานข้อมูลมา เล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของการ schedule การประชุมนะคะมันดียังไงนะคะ ตรงนี้อยากแบบให้ทำมาก ๆเลย อยากแบบให้มันเกิดขึ้นให้ได้อะ <laughs> นะคะ อยากให้มันเกิดขึ้นให้ได้อะเพราะว่าเห็นใจคนทำงานมากเลย ว่าเดี๋ยวนี้อะไรก็ประชุมอะไรก็ประชุม แล้วก็เข้าเรื่องหนึ่งมีคนทำ3-4คนก็เข้ากัน ไปหมด แต่ถ้าให้เข้าคนเดียวก็อ้าวไม่มีเพื่อนอีก หรือว่าไม่มีคนที่ คือคนนี้รู้เรื่องหนึ่งคนนี้รู้เรื่องหนึ่งคนนี้รู้เรื่องหนึ่งมันก็เกิดความไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ย เพราะนั้นถ้ามันจะต้องการประชุมจริงแล้วมันส่งการบ้านให้กันก่อนได้นะ มันจะอาการลักษณะแบบนี้มันไม่น่าจะเกิดขึ้น หรือแม้กระทั่งไม่จำเป็นต้องประชุมด้วยซ้ำไปนะคะ ส่งการบ้านแล้วเราทำออนไลน์ แล้วประชุมเมื่อที่จำเป็นนะคะ แล้วอีกส่วนหนึ่งนะ คือหลักเกณฑ์นะที่ต้องมีคือว่าหลักเกณฑ์ในการพิจารณาให้เงินเดือนและความดีความชอบต้องสอดคล้องกับผลงานจริงๆนะ เพราะคุณไปทำงานที่บ้านแล้วอะ คอสค่าใช้จ่ายก็คุณมันก็จะลดเรื่องของการเดินทางเรื่องของเสื้อผ้าเรื่องของอะไรเยอะนะ หน่วยงาน ก็ลดค่าใช้จ่ายหรืออาจจะเป็นค่าไฟของแอร์ค่าน้ำค่าอะไรอย่างเงี้ยพนักงานอาจจะต้องไป absorb เอง บางส่วนเนาะ แต่พอทำงานอยู่ที่บ้านเนี่ย มันเหมือนมีเวลาที่อิสระเขาปล่อยคุณอิสระแล้วนะ เพราะฉะนั้น อย่างแต่ยังไงเขาก็ไม่ได้แบบ ให้คุณอยู่บ้านเฉยๆอะนะเขาก็ต้องทำงานนะคะ ต้องให้มี productivity ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ เพราะฉะนั้นต้องมีการพิจารณาความดีความชอบให้ชัดเจนเลยว่าทำเท่านี้ แต่ว่าเรื่องนี้ก็คงต้องไป work ต่อ HR หรือผู้บริหารก็ต้องคิดให้เยอะมากขึ้นว่า ระหว่างผู้ปฏิบัติงานที่ทำงานที่ work from home กับเปรียบเทียบกับมาทำงานที่ออฟฟิศอาจจะให้เกณฑ์เงินเดือนพิจารณาเงินเดือน based on ฐานเดียวกันไหม อะไรอย่างเงี้ยมันต้องคิดเยอะนะคะ เรื่องเนี้ยมันก็ต้องคิดเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ที่แน่ ๆ คือว่าอะไรก็ตามถ้าคุณทำคุณได้อะอันนั้นอะ มันก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับคนที่ แฝงตัวนะคะทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพหรือว่าแบบไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยมันจะลดลงนะคะ เพราะว่าการประเมินเนี่ยมันชัดเจนว่าถ้าไม่ทำคุณก็ได้น้อยกว่านะ อีกคนหนึ่งทำเขาได้ เขาทำเขาก็ต้องได้นะคะ แล้วมันจะพิจารณาการให้เงินเดือนได้ไงมันก็อยู่ที่ผลงาน เพราะฉะนั้นมันต้องมีหลักเกณฑ์ในการรายงานความก้าวหน้างาน และการติดตามผลงาน อย่างเป็นระยะอย่างชัดเจนและ record ได้นะคะ ใช้ระบบ ฐานข้อมูลใช้ระบบคอมพิวเตอร์ใช้ระบบ IT เข้ามาช่วยตรงนี้ได้ด้วยนะคะ มันต้องมีเครื่องมือมี tools ในเรื่องนี้ว่าจะวัดการทำงานได้ยังไง แล้วก็จะรายงานผลการทำงานได้ไง แต่แบบไม่ใช่แบบ สิ้นวันก็ต้องมานั่ง report คือเพิ่มงานเรื่องการ report อีก ทำไงถึงจะเป็นเมนูง่ายๆ รู้ความก้าวหน้างาน เจ้านายติดตามได้นะคะ ทุกคน track ได้นะคะ ว่าทำงานถึงขั้นไหนตอนไหนอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็ต้องมาพิจารณากัน นะคะ ทีนี้นี่ข้อ 3เขาถามมาเยอะมากเลย ข้อ 3เขาบอกว่าการปรับปรุงกระบวนการทำงานและแนวทางการบริหารงาน work from home เมื่อกี้บอกว่าหลักเกณฑ์และแนวทางปฏิบัติเนาะต่อมาอันนี้บอกว่า แล้วเราต้องปรับปรุงกระบวนการทำงานอะไรบ้างในการ work from home นะคะ ในส่วนกระบวนการเนี่ยพี่ก็นำเสนอว่า ถ้าจะทำ work from home ให้ได้ระบบฐานข้อมูลเนี่ยมีความสำคัญมากนะคะจำเป็นต่อการดำเนินงานมาก เพราะฉะนั้นต้องสามารถที่จะเข้าถึงฐานข้อมูลกลางได้ที่จำเป็นนะ ได้ทุกที่ทำงานได้ทุกที่รวมถึงที่บ้านด้วย หรือจะไปแบบนั่งทำที่แมคโดนัลล์ก็ได้นะคะ ฐานข้อมูลที่จำเป็นต้องเข้าถึงได้แล้วก็ต้องส่งข้อมูลที่ทำงานกลับขึ้นไปในฐานข้อมูลได้นะคะ ต้องมาดูแลในส่วนนี้นะคะ แล้วก็ต้องมีเรื่องเกี่ยวกับแพลตฟอร์มการ conference ที่มีประสิทธิภาพนะคะ มีความปลอดภัยนะคะ แล้วก็มีระบบการติดตามการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ตอนนี้ที่ใช้อยู่ก็มีหลายอย่างแพลตฟอร์มที่ระบบ conference นะ มี Zoom นะคะ มี Microsoft Teams นะคะ อะไรพวกนี้นะคะ เป็นประชุมออนไลน์ ซึ่ง ที่พี่ชอบก็จะเป็น Microsoft Teams เพราะว่ามัน เวลาเรียกประชุมง่าย แล้วมัน record ง่าย แล้วมัน เก็บ record ในการที่เราคุย อัดเสียงไฟล์เสียงหรือว่า ตัวไฟล์ Presentation หรือไฟล์ข้อมูลรวมถึงในตัวที่เราแชทกันในนั้นด้วยนะคะ ที่ชอบมากเพราะมันเข้าง่ายมัน add เข้าไปอ่ะแล้วมันคลิกรับได้ง่ายมากๆเลยอ่ะมันง่ายกว่าซูมอีกอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นแค่แบบคลิกเวลาคลิกหรือว่าวิธีการที่ซอฟต์แวร์มันตอบสนองอาจจะแค่สั้นกว่า 1 คลิกหรือ 2 คลิกหรือตอบสนองหาง่ายเนี่ย มันก็เป็นโปรแกรมที่มีประสิทธิภาพและเพราะฉะนั้นเรื่องเนี้ยเรื่องของโปรแกรมตรงนี้หน่วยงาน IT และหน่วยงานสื่อสารเนี่ยก็ต้องเข้ามาดูแลนะคะจัดแพลตฟอร์มให้ หาแพลตฟอร์มที่มันมีประสิทธิภาพให้นะคะ แล้วมันก็ต้องเชื่อมต่อระหว่างหน่วยงานภายใน แล้วก็หน่วยงานบริษัทภายนอกได้ด้วยนะคะ ต้องให้คนนอกเข้ามาประชุมร่วมกับเราได้ด้วยนะคะ แล้วก็ต้องดูเรื่อง security ด้วยนะคะ นะ แล้วก็ เรื่องที่สำคัญเนี่ยก็คือเป็นเรื่อง process เลยทำ process งานเนี่ยจะทำยังไงให้ process งานมีประสิทธิภาพนะคะ ให้ทันสมัยนะคะ แบ่งขอบเขตงานที่ชัดเจน ไม่ซ้ำซ้อนแล้วก็ลด process ที่ไม่จำเป็นลง เพราะว่าเราจะ work from home แล้วไง มีคนบางส่วนที่ไม่ได้เจอหน้าเจอตากันนะคะ ลองมาพิจารณาซิว่า process อะไรไม่จำเป็นก็คือตัดมันทิ้งไม่ต้องทำนะคะ process อะไรซ้ำซ้อน ทำเฉพาะเท่าที่จำเป็นนะคะ งานไหนที่ไม่ชัดเจนนะคะจัดต้องระบุมอบหมายหน้าที่ให้ชัดเจน ถึงแม้กระทั่งว่าอาจจะต้องมีการ reorganization ใหม่ สำหรับงานเนี้ยมันก็อาจจะมีความเป็นไปได้นะคะ เพราะว่า เราเห็นอะไรใหม่ๆมันเกิดขึ้นจากเรื่องท้าทายของโควิด -19 ครั้งเนี้ยนะคะ มันเห็นอะไรที่คือมันก็มีข้อดีเหมือนกัน มันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง แล้วก็รู้ว่ามนุษย์เนี่ยมันปรับตัวได้นะคะ เทคโนโลยีช่วยเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นโอกาสนะในการที่เราจะปรับ process เราอะไรที่มันซ้ำซ้อนตัดแกนไว้ดีทำให้เกิดงานแบบงานหนึ่งงานกลายเป็นแบบกระจัดกระจายต้องไปทำกันเยอะแยะเงี้ยมันอาจจะหวนกลับมาหาดู process งานนี้ เขาทำสั้นๆ มีคนทำดีลให้เท่าที่ มันจำเป็นแล้วมันควรจะเสร็จอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของเป้าหมายของผลงาน เนี่ย เราต้องมีการตกลงกันอย่างเป็นรูปธรรมนะ เพราะอย่าลืมว่าเมื่อกี้ ข้อที่เรื่องของระเบียบใช่ไหม เราบอกว่าต้องมีหลักเกณฑ์ในการให้พิจารณาความดีความชอบหรือเงินเดือนที่ชัดเจนใช่ไหม เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย มันก็ต้องคุยเป้าหมายให้ชัดเจนว่าคาดหวังนะผู้บริหาร หัวหน้าคาดหวังว่า จะ ภายในระยะเวลาที่ไปทำงานเท่าไหร่เนี่ยมันควรจะต้องมีผลงานออกมาเท่าไหร่นะคะ เพื่อที่จะ reflect กลับไปถึงเรื่องของ performance เรื่องของการให้เงินเดือนได้นะคะ เราต้องตั้งเป้าหมายในเรื่องของการลดเอกสาร hard copy ให้หมดเลย เพราะตราบใดที่ยังมี hard copy เนี่ยก็ต้องมีคนมาขน ต้องมีคนมา process แบบเอาอันนี้ไปให้คนนี้เซ็น เอาอันนี้ไปให้คนนี้เซ็น แล้วก็เอาธุรการสลับกันมากับธุรการห้องนี้ก็ไม่ยอมทำงานในห้องนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่ยอมก๊อปปี้งานให้ห้องนี้ห้องนี้งานเยอะ มันยุ่งไปหมดนะคะแต่ว่าถ้าตั้งเป้าว่ามันเป็นระบบดิจิตอลทั้งหมดนะ ส่งอีเมลถึงเลย ไม่ต้องมีการ Copy นะคะ ไม่ต้องมีการแบบมานั่งสแกนกันให้ใช้คนนะคะ แต่ตรงนั้นเนี่ยเรื่องของเครื่องมือนะมันในการที่เราจะอ่านเอกสารอะ มันก็จะควรจะต้องแบบ support ให้พนักงานด้วยนะ อย่างเช่นบางทีพนักงานที่อายุมันมากแล้วอะสายตานะคะ สายตาก็เริ่มไม่ดีอย่างเงี้ย มันอาจจะต้องมีiPad หรือว่า Surface อะไรที่แบบ มันสามารถอ่านเขียนคอมเมนต์ได้คงต้องมีให้พนักงานนะคะ ซึ่งมันจะแทนการที่เราปริ้นออกมาอ่านอะไรอย่างเงี้ย แล้วอ่านแล้วเขียนแล้วคอมเมนต์แทนกระดาษได้ แต่ว่าลักษณะการใช้งานเนี่ยต้องแบบตอบสนอง กับเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ เรื่องของการใช้งานจริงๆด้วยนะคะ แล้วก็จัดหาอุปกรณ์ IT และเทคโนโลยีที่จำเป็นต่อ work from home อันนี้ก็คือสอดคล้องกับทุกข้อต้องมี อะไรที่จำเป็นต้องมีต้องมีระบบให้อย่างเช่นเขาไปเขียนซอฟต์แวร์ที่บ้านอะเครื่องซอฟต์แวร์เครื่องที่จะ simulate ซอฟต์แวร์ตรงนั้นต้องแรงพอไหมไม่ใช่ให้เขาไปใช้โน้ตบุ๊กของเขา คุณอาจจะต้องแบบมีเซิร์ฟเวอร์ให้เขาหรือว่า มีการเขียน source code อยู่ที่บ้านแต่ว่ามีสามารถที่จะออนไลน์ส่งเข้ามา simulate ในเซิร์ฟเวอร์ที่สำนักงานใหญ่อะไรเงี้ย นะคะเพราะฉะนั้นช่องทาง เครื่องมือ คอมพิวเตอร์แพลตฟอร์มต่างๆรวมถึง bandwidth นะคะรวมถึงช่องทางอินเทอร์เน็ตที่มันจะเข้ามา ที่เก็บข้อมูลที่ cloud ที่อะไรพวกนี้นะคะมันต้องมีให้นะคะต้องพร้อมพอเพียงนะคะ แล้วก็ ยังไงมนุษย์เนี่ยก็ยังเป็นมนุษย์นะ ก็ยังต้องการที่มีการปฏิสัมพันธ์อ่ะเขาใคร work from home นานๆอ่ะ ไม่เจอผู้เจอคนอ่ะตายแน่เครียดตาย <laughs> เพราะมนุษย์เป็นสัตว์สังคมอ่ะแล้วอาจจะแบบมันมีบางส่วนที่มันก็จะเข้าใจกันผิดอ่ะถ้าเราไม่เจอตัวนะเพราะฉะนั้นต้องจัดให้มีการพบปะสังสรรค์เพื่อคลายความเครียดแล้วก็ จัดให้มีการพบปะพูดคุยกันระหว่างผู้ร่วมงานแบบเจอตัวด้วยนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเราต้องพิจารณาเรื่องของกระบวนการอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะเช่นอัตรากำลังคนพอไหม work from home นี่ลดคนได้หรือว่าต้องเพิ่มคนเพิ่มต้องเพิ่มหรือว่าการจัดพื้นที่ทำงานนะคะ อาจจะเป็นแบบ นั่งที่ทำงานอ่ะมันเป็นล็อกๆแบบโต๊ะใครโต๊ะมันเหมือนทุกคนที่มาทำงานทุกวันอาจจะไม่จำเป็นละมี co-working space นะคะเวียนมาเวียนเวียนได้แต่ต้องจัดให้ดีตรงนั้นบรรยากาศให้ดี มี อุณหภูมิที่ดีนะคะอาจจะมี facility นะมีน้ำมีของ เครื่องดื่มมีอะไรเงี้ยเพื่อให้แบบ บรรยากาศมันดีอะแล้วมันเป็นลักษณะการทำงานที่เป็นสมัยใหม่แล้วมันรองรับการ collaboration ได้อย่างแท้จริงนะคะ ตรงนี้ก็ต้องมาพิจารณาเรื่องนี้ด้วยนะคะ นี้ สุดท้ายแล้วบอกว่า อ๋อ โอเค อ๋อไม่เรื่องนี้เรื่องของเกี่ยวกับกระบวนการการ จัดอัตรากำลังและจัดพื้นที่ทำงานเมื่อกี้พี่บอกแล้วว่าต้องลองดูซิว่าเรื่องของพนักงานนะพอไหมพอเพียงพอไหมหรือว่า เวลาเราจะรับพนักงานใหม่นะคะ ก็ควรจะต้องแบบรับให้มันเหมาะสมว่าถ้าเราต้องการให้เขาทำ work from home ได้เขาก็ต้องมีคุณสมบัติในการใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ IT หรือมีความสามารถในการสื่อสารแบบออนไลน์แล้วแบบไม่เข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจผิดน้อยมี skill เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะมี skill ในการสื่อสารมากอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นการ acquire คนก็ต้องให้เหมาะกับตำแหน่งด้วย แล้วก็จัดพื้นที่ก็คือเป็นลักษณะ co-working space นะคะ แชร์พื้นที่ทำงานแล้วไม่ fix สถานที่แต่มันต้องมีบรรยากาศที่ดีๆ ที่ส่งเสริมการทำงานแบบ co-working นะคะ environment ที่ทำงานตกแต่งที่ดี แล้วก็ มี creativity อาจจะมีสิ่งแรงบันดาลใจที่ทำให้เกิดมีศิลปะอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้เกิดแรงบันดาลใจในเกิด creativity และสร้างสรรค์ผลงานได้นะคะ ไหนๆก็ลด cost ลงไปแล้วนะคะ ในการที่จะต้องเตรียมพื้นที่ให้ทุกคนเนี่ยแต่เราก็เอา cost ตรงนั้นนะไปปรับปรุงสถานที่ให้มันดี ให้มันสวยงามให้มันเหมาะสมนะคะ ให้คนทำงานสบายๆ แล้วก็ต้องมีอินเทอร์เน็ต Wi-Fi เนี่ย ทุกอย่างแล้วก็ connect เชื่อมต่อกับเครื่องมืออุปกรณ์สื่อสาร หรือ Smart Device อะไรพวกนี้นะคะ ต้องมีให้นะคะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือว่าต้องนำเอาระบบ Data Analytics มาใช้ในการเก็บวิเคราะห์ข้อมูลและวิเคราะห์การทำงาน ขาดเสียไม่ได้ ถ้าทุกอย่างเป็นดิจิตอลหมด Data Analytics มันเกิดขึ้นได้แน่นอนนะคะ เพื่อที่จะวัดไงว่าทำงานแบบนี้มีประสิทธิภาพไหม ปรับปรุง process ได้ไหม ปัญหาเกิดจากที่ไหนนะคะ ข้อมูลมันจะไม่โกหกนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ข้อมูล จากไอตัว Big Data พวกเนี้ยแล้วมา analyze ในตามโจทย์ที่เราตั้งเอาไว้เนี่ย เพื่อที่จะ ให้เห็นถึงประสิทธิภาพการทำงานปรับปรุงกระบวนการทำงาน แล้วก็ อาจจะเลยไปถึงการ พิจารณาผลงานความดีความชอบตามการทำงานจริงๆก็ได้นะคะ ก็ อันนี้เป็นข้อเสนอแนะของพี่กิฟต์นะคะ จริงๆแล้วอาจจะทำได้นอกเหนือจากตรงนี้ก็ได้ อาจจะมากกว่านี้น้อยกว่านี้ หรือว่ามีอะไรที่แบบมีความคิดสร้างสรรค์มากกว่าที่พี่กิฟต์เสนอก็ได้ อันนี้พี่กิฟต์เสนอจากประสบการณ์ที่ของตัวเองนะคะ ก็ถือว่า อาจจะเป็นแนวคิดได้อะให้บางท่านได้ลองดูซิว่า ถ้าเราจะทำงาน work from home เพื่อให้รองรับสถานการณ์ ของโลกที่มันเปลี่ยนไปนะคะ มันก็เป็นการแบบ ช่วยลดมลพิษนะคะ เช่นพวก ฝุ่นนะคะ PM 2.5 เนี่ย มันก็ลดปริมาณการเดินทาง ที่แบบเปลี่ยนไกลๆลงนะคะ ลดปริมาณการใช้ไฟฟ้าในออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าตรงนั้นก็ต้องมีอะไรที่เข้าไปรองรับ ผู้ปฏิบัติงานบางท่านเนี่ย ก็อาจจะอยู่บ้านพื้นที่ที่บ้านไม่มี ไม่ ยังไงอะอาจจะอยู่กันหลายคนนะคะ อาจจะแบบนั่งทำงานไม่มีสมาธิอะไรอย่างนั้นนะตรงนั้นเนี่ยเราก็ต้องคำนึงถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะนอกเหนือจากการที่เราจะมุ่งเป้าหมายว่าจะลด cost จะผลักดันให้เกิดจริงๆ ถ้ามันจะเกิดได้เราก็ต้องเห็นอกเห็นใจ แล้วก็รับเอาความคิด รับเอาความเข้าใจ รับเอาเรื่องราวต่างๆ มา compromise ให้มันทุกคนนะคะ ที่happy ไปกันได้นะคะ แล้วหน่วยงานก็ไปได้นะคะ แล้วก็เป็นการ เพิ่ม productivity แล้วก็ มีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ ก็ วันนี้ก็พูดยาวเหมือนกันนะเนี่ย เกือบ 30 นาที <laughs> ก็พยายามพูดเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้เพราะไม่อยากทำสองคลิปนะคะ อยากจะให้คลิปเดียวเนี้ยจบนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากเลยที่ฟังมารับฟังรับชมกันนะคะ แล้วก็มีอะไรดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของงาน การบริหารงาน เรื่องของความสำเร็จ เรื่องของความสุข ข้อคิดดีๆ ในการทำงานในการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะพี่ว่า มารับชมที่เพจพี่กิฟได้เพจเนี้ยนะคะ ก็พี่กิฟก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนได้เอาไปใช้นะคะ ยังไงฝากติดตามด้วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยแล้วถ้าคิดว่าดีนะคะ แล้วก็ กดติดดาวไว้ด้วยก็ได้ ถ้าอยากจะแบบไม่พลาดนะคะ ก็วันนี้ต้องขอบคุณมากนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ